อืมสิวขึ้นหน้า สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายสุขุสุคนเนาะ สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อมื้อนี้อาวี ได้มา เฮ็ดผ้าขาวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอาวีจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศตอนไปเนาะ สบายดีหมดสุขุสุคนเนาะมาบ้านแล้วก็นาซิวขึ้น <laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนหยางเนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อกำลังย่าง
อย่ามาเบิ่งข้างหน้านะหน้ามันสูง
อย่าพายางไว้อย่าพายางไว้ นี่ไงไข่มดแดงกันได้
อ้าวได้เยอะเต็มเลยเยอะ
กระไรจ้ะ
ได้เยอะ
คือเมื่อจ้าคนสิ ทุกคนกำลังย่างเนาะ ไปเด้อ ไปใส่เนาะ โอ้ไม่ใหญ่ยางมาท่านโม
ยอดเองกูใจกัดจังว่าเออ
<laughs>
อาเคยจังอันก็กูโปะกูกระดาเองกูใจ
อ่ะทักทายสบายดีแม่ไทยบ้านได้นี่
ถอยหน้าถอยหลัง
ไทยบึงกวง
เป็นบันดวง
บ่แม่นไทยบ้านดวงได้มามาสีสวยนะ
เป็นกวง
ตอนนี้กำลังย่างเด้อนี่ นี่
กำลังยาง
โอ้ยเตียงก็จะไม่กินอะไร มาดู ย่างหน้าไม่ต้นลำไย ให้กินลำไยมาเด้อ อันนี้ไม่ตู้นี่เราจะไปแย่ไข่มดแดง <laughs> เอาปีน้ำมาแม่มาเท้า ให้เขาเบิงโอ้ยลูกสาวเห็นนะอยู่ไทย นี่แม่เท้าน่วมเด้อเราจะไปแย่ไข่มดแดง พาโถ
ว่าหน้าให้เจียวนะมาดง เจ้างากาที่คือทันตะยากา ก็เปรียกตาบ่อย เดินนำขดอย
ย่างไปเนาะบ่มีรถขี่เนาะ
ไหนเราตั้งฉลา
มีรถขี่ไปก็เฮาต้องได้ย่างเนาะทุกคนเนาะ
ตั้งฉลาเอาไม่กระดาษก็ปัดถึงกันน้อยเนี่ยแล้วก็ไงก่อยแล้ว
นี่ก็จะเป็นครัว
โอ้ใส่เครื่องเครื่องยา
ครัวขามน้ำห้วย
เครื่องยาวเครื่องมวย
ครัวขามน้ำห้วยเนาะ
ยาเครื่องไหนก็โบ
น้ำห้วยน้ำหอง เดี๋ยววิจะให้เบิ่งน้ำห้วย
แต่ก็เผาหงหมดเลย เที่ยวก็เคยหนีเผือกเก่าแก่นตายเอออันเผือกใช่ค่ะ
นี่
ไปแนวแกเบิร์นใช่ค่ะเก่าแกตะเบิร์นเพียนัวเมยกลมเป่าแต่อันกูจีบชิวกูไปไล่จกปีนี่ก็ไปกันแหละก็ไปปามปามเนี่ยบับกันนะฮะ ท่านเนี่ยตะบอยอ่อนนะก็ช่วยนี่ก็ตักไปกันแก้ว
มาบ้านละซิวขึ้นนะ
ไปเพียนัวเมยและไม่ไป
ครัวแจ้งบ่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งคนสวย สบายดีอันนี้แม่ของอวีเองเนาะ
ว่าดีเถอะ
คือกันบ่ คือกันบ่ทุกคนนี่
คือกันบ่ เสียงผ้าว่าลูกสาวเจ้าก็คือเจ้านี่แหละ
สวยเหมือนกันไหมนี่ แม่ของอวีเด้อนี่ทุกคน
ลูกสาวเจ้า ก็คือเจ้านี่แหละว่ะ
โอ้วันนี้อากาศดี ลมพัด กำลังจะไปวัดเนาะ
โหน่ะสี่ฮะลูก
เดี๋ยวไปถ่าย เดี๋ยวให้ถ่ายทุกคน
มันเฮียเด้อบางเฮียเด้อ
เดี๋ยวให้ถ่าย ถ่ายสุขูสุคนไปน้ำกันนี่เนาะ ว่ามีไพ่แหน่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ จะประมาณนี้ บ่ฮู้ว่ากล่องแจงบ่ <laughs> กำลังย่างไปบ่มีรถขี่เนาะทีมงานเฮา
คนนาเด้
นี่พี่แน่เด้อ
นี่ มีเอื้อยมีน้าสาวมีหลานนำ ไหนไส
กำลังจะไปทำบุญ
โอ้นี่ทุกคน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ข้าวดงอะไร
มาเอาบุญนำกันกับอวีเด้อ
ฝ่ายฮะ เข้าไปไล
กำลังย่าง กำลังย่าง
แค่ตะลังก็มี
กำลังย่างเด้อนี่บ่ฮู้ว่าแจ้งบ่ ถ้าบ่แจ้งก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ กำลังย่างไป วันที่จะไปแม้จะเป็นวัดป่าเนาะ วัดป่าแคมดง วิจะให้เบิ่งกองลังเนาะ บอนที่วัด
นั่งอยู่กับลงเจ้าทุกจ้ากับลง
นี่ ตอนนี้กำลังย่างเข้าไป
เจ้าบ่รู้จัก
ก็จะประมาณนี้บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ
ไปว่าผู้อยู่ที่ไส
อย่าแลนอายเอ้าถือตุงน้ำ ถือตุงน้ำ จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งของล้าง ก็จะประมาณนี้เอายางมาไว้เด้อผู้จิแย่ไข่มดแดง <laughs>
แล้วช่องเอาเรื่องยางไว้ไปได้นะเราเป็นจัก
เป็นยังเฮ้ย
เออเออเราเป็นแขงเราอันแขงเราฮะ
แข่งเราหัก
อ้าว ตอนเราอยู่อันนั้นฮะเนี่ยเราว่าตกกระเทนาแขง ถือว่าเกือบเสียวเนี่ยนี่เกือบเสียว
โอ้ธรรมศาสตร์ ป่าใหม่ ตึบหนา
กูไปได้แล้ว มาเป็น
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายสบายดียามเช้านำกันเนาะ
กูก็ เจ้า มาเสือกูสงกราน
นี่
กูกับไพ่กูกับมึงแน่ขวา ย่อย บ้าเขาว่าเด็กเจ้ามันเป็นเสือหมูธรรมดาเด้อ
จะคนเนาะมานี่ นับดูสิ <laughs> อืม ออกแผลเลย
เฮ้ยกันนี่นี่เรามาเล่น เป็น
คนรอนะ
เอาไป
ฮะ
นี่เรามามาเล่นค่ะ
ลินกับไพ่
ปลากับคอปลา
บีจับเด้มาโลเลย
เอานิ้ว
จะครับเจ้าทำ
เอานิ้ว
ว่านี่มัน
กับคอปลาต่อนะ
ไปครับ
แต่ครับว่า
ไปละลายเอง ยังหาทูจังอยากขอปลา
ไปชิฮอดวัดแล้ว
เออ
วัดหน่อยเนาะวัดป่าสร้างใหม่
นี่แหละอยากซื้อ
นี่
วันนี้ก็มาทำบุญเนาะน้ำน้องสาววี
ที่หันบุเขา
อยู่วัดป่าเด้อนี่เด้อบ้านดวงมาลา
เปิดหามเป็นหูเขาเลย
เออคือ
เออคือ
<laughs>
หอยไปเท้านัว
ข้าวหัว
ไม่ได้ สิประกาศแบบว่าดังๆเลยอันนี้ก็ยังอายแถว กำลังมืออันเพื่อทำน้ำกล้วยหน่อย
ตรวจ
โน่ไปทำบุญมันกลัวทำน้ำกล้วย
เท้านัวเขาหามเอาเด้อ
เพื่อ หาเรากลัวเราเอาหลังไว้ละเราเอาหลังแก้ว
หอดแล้วหอดวัดแล้วเด้อนี่
บ้านคน
วัดหน่อยวัดหน่อย
เราเอาหลังแก้วเขาเราไม่ทำดีเอาหลังชักด้วย
ไม่เกี่ยวว่า แต่ไม่ผ่า เสียง
อ่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมื้อนี้ก็ฮอดวัดแล้วเด้อกำลังสิย่างเข้าไปหน้าวัดเนาะ
เออ เออคือเด้อ
เออเห็นไหม <laughs> ท้องคือบอกเอาวิ่งยังว่าคือเลย
คือคือคือ คือคือคือ คือคือหอดแล้วหอดแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดเนาะวัดนี้ก็จะเป็นวัดฟางไม้เนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
มาท่องเที่ยวกันเด้อเว้ย
อืม
ลงเพจมาขึ้นมาท่องเที่ยว
อืม มา
สงกรานต์นี่เด้
เออมาได้นี่ อืมอันนี้ก็คนบ้านเบิ่งกวางเนาะป้าอ้วนเฮามาแต่สองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยไก่จะกลับเลยเด้อเพิ่นว่า โอ้ย
ใช่
อืม เนาะ โอ้สิไปดองที่วัดจ้ะ ใจเย็นเด้อ อืม อ่า
อยู่ไฟก็เจ๊กแหละเนาะ อ่า
nó coi đó nhà thằng sàng
เนี่ยฮะบอกว่าเดินเธอ
นั่นจะนอนผู้ท้องมื้อนี่
บอก
ได้เลย
มาผู้ท้องนะฮะ
มานี่
สาธุเด้อสาธุสาธุเด้
เออเออผูนนั่น
เนาะ
อ
จักเอียผูนจักผู้ใด
เออฉันน่ะคอยนุกว่าไอ้ฉันลงมุมเปะว่า
ได้ถึกเลยได้แรง หมูห้าตะเลย
อืม
ฉันเขาเลินทำไมว่าหันเขาเขาม้วนเขาบอกเจ้า
นี่เฮือนไผใช่
ว่าอันนี้ก็คืออันนั้นคือเขาไม่ได้บอก
อ้าวเสืออ้าวมันแลนจะอายปะ
อันนี้มาเธอ
อะโดยกรอบ
เออมีมานะ
แห้ง
ไปตะเพียงชาแล้วมีเออ
มันแลนใช้เล็กหน่อยเนาะ
กันมา
เพียงชา
โอ้หอดแล้วหอดแล้วทุกคน อ่าอย่าไปจับมัน
โน่ก็กับอันนี้ อ้าวหอดฮอแล้ว
แล้ว
ถ้าชื่อเจ้าว่าคิดว่าชื่อได้มาบอกนั่นนะนี่
มาปีกระดึกแค่วัน
อืมหอดเลยเด้อนี่จะเป็นกุฏยาฐาน
ไว้คิดว่าเป็นเห็ดชายวะ
หอดแล้วหอดแล้ว
นี่ชิบะ ใจ มาทำไมอย่าง
เปี้ยวเปี้ยว
โอ้ยจะไม่นะบ่อ่าแล้วห้าสิบวัต
<laughs> เพิ่นกำลังสร้างใหม่
อ้าวเป็นกระยา
นะทุกคน
กินแต่ข้าวก็เอ้า อ่า ตาย
หอดเลยเด้อนี่ตอนนี้เรากำลัง จะแต่งผ้าขาวเนาะ
สมัยเลย อันนั้น เอากระโตกมาพุ่นกระชากแม่แร่แม่นั่นแม่แม่แร่แม่เชียวน้อย
อันนี้ครับเป็นไงไป จอด ของเฉลย
คือว่ามาว่าตอนเที่ยงหมอหรืออะไร
กำลังลงค่ะ
มาโถมาถวยดอก อ่า
ใส่บาตรไม่ได้
วัดบ้าง
มันใส่กระโตกก็มันได้ ทำนะครับ
อันเลย
ซองเลย
แล้วก็ช่วย
เอามาแต่งอยู่ที่แล้ว ก็ได้
เมื่อระหว่างเราคือกักคือกังเจ๋ง
เหมือนว่า
มันน่าจะเคย
มาเดียวเลยเรา
เดียวว่าไป
สอง
สองว่า ตัวเลย ว่าไปให้สวย
จากมาโตแล้ว ไปหน้าแม่ได้ แก้ว
อย่างนี้มันบนดังใหม่ใส่ว่า
เขามาท้าผมก่อนแล้ว
ขายมันจะเวงซ่องมาที่
สอง
ซ่อง
สองทาง
ขายไม่เรียกว่ารังแตนเรา
อย่าพลาด
มันหาย
ห้าดอกไม้ใช่ไหม
เราหมายยืนควร
เก็บเอาด้วย
บ่ไปเก็บดอกไม้
อ่ะ จากบวงหรือว่าใช่ไหม
ไปถึงเขาไปเก็บดอกไม้ไป
แต่และอันบอกว่ามันนั่นตักลาบเด้อลาบก็ตักมา
นี่นี่
นี่นี่ตักมาเลย
เก็บดอกไม้ก่อน ขอดอกไม้โอ้ดอกไม้เพิ่น สวนดอกไม้เพิ่นโอ้ คัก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  อาจารย์อันให้ดอกนี่ ดอก
นายบ้าน้ำลายเป็นหายดิ
จักอันนะ
ศิลวัตอันนี้ผัดเผาอยู่ไปกินแล้ว เป็นไปว่าศิลวัตอันนี้
ไปแล้ว จึงมาให้เทียล้างน้ำก็เลย เดี๋ยวพอกันคิดนาย ถ้าบ่ชัดเจนหรือว่าอิหยังกะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
วัดได้บอกไหม
วัดป่ากกไห้ นี่วัดป่ากกไฮเนาะธรรมศาสตร์ก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ เพิ่นกำลังสร้างเนาะ คลิปอวีก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเป็นอย่างไรก็พอกันคลิปหน้าเนาะ เพราะว่า ตอนนี้เริ่มจะแต่งผ้าขาวแล้วเนาะ บ๊ายบาย พอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน ประมาณนี้ ยามเสาร์
อืม เดินเดิน